เลิกงานมามื้อนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเนาะจ้า มื้อนี้เฮาสองคนก็เลิกพร้อมกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะพอแต่เลิกงานแล้วก็ตรงที่รีไปตลาดเลยค่ะ
มื้อ
มื้อนี้ก็รู้สึกคิดอยากนึ่งปลาแซ่บๆแซ่บๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะสิริก็คิดพ้อว่ามีปลาตะเพียนอยู่ในช่องฟรีซตั้งแต่เมื่อบ้านรอบก่อนพุ่นล่ะค่ะ
มื้อ สิ
คุณป้าเพิ่นให้มา มื้อนี้สิริก็สิเอาปลาตะเพียนนี่ล่ะพี่น้องมานึ่งใส่ผักหลายๆ อันดับแรกเฮาก็สิมาจัดการผักที่เฮาได้มากันซะก่อน มื้อนี้ก็สินึ่งใส่ผักแบบหลายเลยค่ะก็สิมีผักขะยงผักขะแยงผักคุณตรงคุณตูแล้วก็รวมไปฮอดผักเศษในตู้เย็นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ดอกกระเจียวอันนี้ก็สู้ชีวิตมาโดนแล้วค่ะ พี่น้องเอ้ยได้มาตั้งแต่ตลาดเช้ารอบนั้นหั่นล่ะก็ว่าสิเอามาแจ่วป่นปลาทูสันเด้พี่น้องสรุปแล้วว่าตั้งแต่มื้อนั้นก็ยังทันได้ป่นพอเทื่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัดภาพมาเบิ่งวัตถุดิบของเฮาบาดนี้นี่ไปย่างตลาดมาวังยาก็ได้ไข่ปลามานำพี่น้องสิริก็สิเอามานึ่งใส่โตมันแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าก็บ่แม่นไข่ปลาตะเพียนสันเด้อเจ้าเขียนข้างถุงว่าเป็นปลายี่สบเนาะค่ะพี่น้องคะไข่ปลายี่สบหั่นนะนี่ในส่วนของปลาตะเพียนสิริก็สิมาบังแบบนี้เลยค่ะ สาเหตุที่ต้องบังแบบนี้ก็ย้อนว่าปลาตะเพียนเพิ่นก้างหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับปลาตะเพียนสิริก็อยากแนะนำให้บังทีๆแบบนี้เด้อพี่น้องจังสิได้กินง่ายตัดภาพมาเบิ่งเครื่องตำของเฮาบาดนี้มื้อนี้ก็สิมีข่าตะไคร้นี่ใบบักกูดของเฮามื้อนี้ก็สู้ชีวิตคักค่ะนี่มื้อนี้ก็สิขอแนะนำเคล็ดลับการตำบักพริกบ่เมื่อยก็คือใส่ผัวตำเลยค่ะพี่น้องค่ะเอาบาดนี้เรียบร้อยดีแล้วก็เทลงหม้อเลยค่ะสิริก็สิเอาเครื่องตำมาเทลงหม้อแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำล้างครกลงไป บาดนี้ก็สิทำการปรุงรสด้วยน้ำปลาแดกผงนัวรสดีจักหน่อยตบท้ายด้วยตะไคร้แล้วก็ข่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะบาดนี้ก็โคเล่ไปมาให้เพิ่นเข้ากัน หลังจากที่ทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว บาดนี้ก็ใส่ผักคุณตูลงไปเลยค่ะ ที่ขาดบ่ได้ก็คือผักกะแยงหอมๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่บาดนี้ก็มาฮอดขั้นตอนที่เด็ดแล้วค่ะ ก็คือไข่ปลาของเฮานั่นเอง หลังจากนั้นก็สิโปะโดยซุ่มผักของเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีอีหยังก็ใส่ลงไป มื้อนี้ก็บ่เชิงว่านึ่งดอกเด้อพี่น้องก็สิเป็นแบบว่าหมกหม้อง่ายๆเอาโลดสนะไปค่ะ บาดนี้พร้อมแล้วก็ตั้งหม้อเลยค่ะ ปิดฝาไว้บาดนี้ถ้าหม้อเดือดปาดพี่น้องค่ะในขณะที่หม้อเดือดเปิดฝาขึ้นมานี่หอมห่วยๆกันเลยค่ะ บาดนี้ก็บ่พอสำนันสันเดใส่ผักคุณตูลงไปเพิ่มค่ะ นี่เป็นไดพี่น้องค่ะหมกปลาของเฮามื้อนี้หอมเตะดังห่วยๆกันเลยค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่แล้วเมนูปลาเด้อพี่น้อง คุณสาของเฮาก็อยากกินปลาดุกแดดเดียวทอดอีกว่าซั่นลีก็เลยจัดการทอด สองสามตัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะพอให้เพิ่นกินหายอยากแหมค่ะสำหรับช่วงนี้พี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ใจของสิริก็คงสิได้เห็นคลิปบางช่วงบางตอนที่สิริได้ลงเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งบ่ได้เกี่ยวกับการเฮ็ดกับข้าวเลยก็สิอยู่ในส่วนของกิจกรรมบริษัทล้วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งสิริก็อยากสิบอกพี่น้องว่า ตอนนี้สิริก็มีอีกหนึ่งบทบาทในกิจกรรมของบริษัทเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งก็มีผู้ใหญ่ใจดีในบริษัทเนาะค่ะพี่น้องค่ะมองเห็นว่าสิรินี่ก็ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปเป็นตัดต่อเป็นก็เลยเปิดโอกาสให้สิริได้ลองเฮ็ดลองเบิงถ่ายกิจกรรมในบริษัทภาคสู่พี่สู่น้องเบิงเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปของสิริก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สิริในเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็รู้สึกว่าสิเว้าหลายโพดแล้วก็ขอตัวไปก่อนเด้อค่ะ อี พี หน้ามาต่อเด้อพี่น้อง